อันนี้เป็นไม้กระถินนะครับ ที่เอาเรียงใส่ไว้ในถังนะครับ อ่า ตอนนี้แพะร้องกันหนักมาก อ่าตอนนี้กระถินสำหรับแพะมาแล้ว
โอ้ เป็นแท่ง
นี่ ได้เยอะแน่นอน สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านสวนของพี่สมหมายนะครับ ซึ่งบ้านพี่สมหมายนี่ก็จะเลี้ยงแพะนะครับ ผมเมื่อก่อนมา ผมเคยมาเนี่ยแพะยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ โอ้ตอนนี้ ขยายใหญ่มากครับ ก็วิถีชีวิตคนเลี้ยงแพะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะ ไปตัดกระถินมาเลี้ยงแพะนะครับ เสร็จแล้วไม้กระถินอ่าที่เหลือจากการเลี้ยงแพะ ตอนนี้ พี่ผู้ชายกำลังจะเผาถ่านครับ โดยใช้ ไม้กระถิน ก็คือเอามาเลี้ยงแพะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ทิ้งนะครับ
อบอบเลย
โอ้อันนี้ก็ใช้เป็นแบบ
อบ
เตาอบ
กับทำเตา
โอเคครับ
ไฟเตาอบน้ำแดงกับ เตาไฟ
เอาแล้วเวลาทำนี่ทำยังไงครับ
เอาก็ มันก็ ก่อไฟแล้วก็ปิดเดินควนให้ได้เป่าไม่รับไม่นอน
อืม
ดูมันกี่ชั่วโมงชั่วโมงมันเป็นของมันเอง
อืมก็
มันจะหมายไปหมายไปควนมันเขียวพอมดควนปิดปุ๊บ
อืม
อุด
คืออุดแล้วก็ให้มันอบ
ครับมันจะมดควน
อ๋อ คือพอพอ
ถ้าไม่มดควนคือไม่ยังไม่หมด
อ๋อพอหมดควันปุ๊บเราก็อุด
ครับรีบรีบอุดเลยครับนั่นมันเป็นแท่งแบบของ
อุดฝาเลยนะครับ อ่า
มันจะมีเวลาก็มันอุดแต่จะไปห่วงนอนก็ไม่ได้ช่วงช่วงมันจะหมด
อ่า
นอนก็นอนหัวค่ำซะ
อ๋อ
ครับ <laughs> ครับ
แล้วประมาณกี่ชั่วโมงครับได้ถ่านแบบนี้
ไม่เก้าของสิบครับ
โอ้ประมาณเก้าถึงสิบชั่วโมงนะครับ
ครับแนมไว้เลย
อ๋อแล้วขายยังไงครับ
ต้องลงมันก่อน
ขายยังไง
นะครับ
ขายยังไงครับ
สามสิบกับ
ถ่าน
สี่สิบ
อ๋อถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งก็จะแพงตัวนี้ก็ประมาณว่า
ครับ
คล้ายๆว่าดีกว่าเหลือทิ้งนะครับ
ครับครับดี
ก็เอามาเผา
ครับทุกที่คือสมทิ้งคือทำไม่เป็นเพิ่งฝึกเพิ่งฝึกกับ
อ๋อ ครับ
ได้ได้วิชา
ก็ได้วิชานะครับ
ครับ
ต่อยอดจาก
ไปเห็นก็ทำ
<laughs>
อ้าวขอท่าได้นี่
อ่า
ขนาดน้อยๆอย่างนี้ยังเป็นครับ ที่บอกไป
อ๋อครับ
มันจะได้หมดไหม มันม่วงได้ไหมครับ
โอ้แต่ว่าอันนี้เป็นคือไม้กระถินที่เรา
ครับ
หามาเลี้ยงแพะแล้วมันเหลือ
ครับมันเหลือแล้วก็
ถ้าเผาทิ้งก็ไร้ประโยชน์นะครับ
ครับ
ก็เลยเอามาตัดเผาถ่าน
ครับน้อยๆนี้นี่ก็ได้หมดมันเหลือเสียดแล้ว มีกระสุนจริง เป็นปืน
แล้วตอนตอนนี้จะเริ่มเผาหรือยังครับเนี่ย
ก็จะ กลับไว้นี่
ยังไม่กลับไว้หรอกครับ ผมมีเวลาว่างทั้งวันวันนี้
เดี๋ยวจะปลูก เดี๋ยวกับเพชร
อ่าเดี๋ยวมาตามดูนะครับว่าวิธี บรรจุลงถังแล้วเริ่มเผานี่เป็นยังไงนะครับ
นี่มันพูดว่า เลี้ยงเลี้ยงเต็มเต็มแล้ว นี่ก็จะเต็มแล้วเนี่ยเลี้ยงชนิดด้วย ต้องเลี้ยงอย่างจัดว่าดีว่าถึง ถึงจะได้
โอ้นี่ต้องจัดระเบียบแบบนี้เลยนะครับ
ครับ แนมช่องช่องก็ใช่น้อยๆ
โอ้
ใส่
คือประมาณว่าใส่จนแน่น
อย่าง ครับแน่น
แล้วยังถ้าเราใส่เต็มถังเผาทีนึงเราได้กี่ถุงครับ
ก็ใช่อันกองเห็นนะครับถ้าไม่เสียนะ
อืม ถ้าไม่เสียเนาะอ๋อ
ถ้าไม่สู้อย่าเผลอนอน
อ๋อ อย่าเผลอนอน
รัดในช่วงในช่วงมัดควรผมเผลอไม่เผลอ
อ๋อคือถ้าถ้าเราเผลอ
ครับ ก็ต้องนอนล่วงหน้าก่อน
ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่
สู้
มันก็
สู้ครับ
มันจะเป็นขี้เถ้า
ไปกินเท่าหมด เท่าหมดเลย
อ๋อ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาใช้ความอดทนนะครับ แต่แต่ถ้าถ้าถังเนี่ยทำเสร็จ
ครับ ไปนาไปสวนกลับมาก็ได้ ไม่ต้องกังวล
อย่างอย่างถังนึงเอาประมาณกี่ถุงครับ สามถุงสี่ถุงได้ไหม
สามสี่ถุง
สามสี่ถุงโง่สามสี่ถุงก็ได้ประมาณ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ครับก็ดีกว่า
ก็ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าปล่อยทิ้งเฉยๆนะครับ
ครับครับ อืมจะเลี้ยงได้ยังไง ถ้าเลี้ยงไม่สนิทมันโล่งมันจะสุ
อ๋อ
กลับไปวาง
ก่อไฟนะครับ
ไปเลย
อันนี้เป็นไม้กระถินนะครับ ที่เอาเรียงใส่ไว้ในถังนะครับ คือใส่ไว้เต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณว่าก่อไฟ พอฟืนติดแล้วก็ยัดเข้าไปข้างล่างครับ
อยาก ใส่ไปข้างล่าง
ใส่ไปข้างล่างให้ไฟมันติดกับไม้ที่เราใส่ไว้ในถังนะครับ
จะขอเชื่อแล้วก็เกี่ยวเข้าไปเลย
อ๋อ
ขอ ปืน นี่พอ พอเกี่ยวเข้าไปพอติดกับพิษนี่ปุ๊บ
อืม
ปล่อยออกรูนั่นพอ ป่องเดียว
อ๋อ ปล่อยปล่องออกออกออกปล่องใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับป่องเดียวพอ
พอควันหมดปุ๊บก็คืออุดเลย
ครับพอเขียวพอมดควันก็มองมองไปก็เห็นคุแดงโล่เลย รู้ได้
อ๋อ
ครับคือว่าเมื่อแล้วขนาดส่งไปหัวลงส่งไปใช้ลงไปนี่เห็นเลย
อ๋อ
คือมองด้วยตาเปล่าความมืดก็เห็นมองตามดู
คือนี่ถ้าถ้าเราก่อไฟตอนนี้นี่ ตอนนี้ประมาณกี่โมงครับเนี่ย
ก็ ช่วงดึกนี่แหละครับเมื่อ ช่วง
อ๋อ
ไม่ที่หนึ่งที่สองนี่
อ๋อ ก็อดหลับอดนอนนิดนึงนะครับ
ประมาณ ก็นอนหัวค่ำก็
อ๋อ
พอรู้สึกก็ปวดเลย ครับ อยากไปนอนต่อ
นี่ถ้าถ้าเป็นผมผมนอนหลับปุ๊บเนี่ย พอรู้สึกพรวดมาเนี่ยก็หกโมงเช้าเลย
หกโมงเช้ามืดเลย
เป็นขี้เถ้าหมด
หายเงียบเลย
<laughs> หายเงียบเลยเนาะ
นั่นก็เนี่ยรู้แต่เช้า แต่เมื่อตอนบ่ายช่วงนี้
อ่า
ไม้น้อยก็มดไว้ไม้ใหญ่ก็ค่าหน่อย
ก็คือกะเวลาเอานะครับ เพราะว่าประมาณเท่าไหร่ครับสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงหรือแปดเก้าชั่วโมงประมาณนี้
ครับครับแล้วแต่ไม้
อ๋อ
ดูควันดูควันอย่างเดียว
ดูควันอย่างเดียวเนาะคือประมาณว่าถ้าควันหมดปุ๊บนี่ต้องรีบอุดนะครับ
ครับรีบพูดเดี๋ยวมันสู้ ครับรอนานก็สู้แบบเอง ต้มของกินนี่แหละครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปลฟังนะคำว่าสุนี่หมายถึงเหมือนที่เวลาเราต้มมัน
มัน
ต้มมันพอมันสุกปุ๊บมันจะสุนะครับ
ครับมันจะพอดี
คือพอมันมันจะสุกมันจะพอดี แต่ถ้าแต่อันนี้ถ้าถ้าสุแล้วก็คือประมาณว่ากลายเป็นขี้เถ้าแล้วนะครับ
เละ ครับ เหลือปุกจีเดียวผมก็เคย
อ๋อ
โดนมาแล้ว
<laughs> อันนี้คือต้องต้องกะเวลาให้ถูกนะครับ
ครับ ครับนั่งดูโทรทัศน์เพลินสี่ทุ่ม หนังสี่ทุ่มเลยสามสองทุ่มครึ่งเลย ถ้าไปสามสิบนาทีเหลือปุกจีเดียว
อ๋อ <laughs> จะ
ตาจะมาอยู่แล้วเห็นเขียวแล้ว
กะ กะว่าจะได้ร้อยกว่าเลยได้แค่ยี่สิบบาท <laughs> วงกี้หนึ่ง
ครับ ได้ถุงเดียว หายหมดเลยที่เห็น
อ๋อ คืออันนี้ถ้ากะเวลาดีๆนี่ก็จะได้ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ
ฮะ
ช่วงนี้สามโมง
สามโมงแล้วก็เราปิดนี่
สี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดอ่ะ
แปด เก้าสิบ
จะจะหมดไปไหนแล้วก็เอ็ดบางทีเป็นปิด บางทีเป็น
ประมาณสามทุ่มกว่าครับสามทุ่ม นี่ตอนนี้ ตอนนี้ดันไฟเข้าไปข้างใต้แล้วนะครับ อันนี้พอพอดันไฟเข้าไปข้างใต้ พวกทางนี้ต้องกบไหมครับ ต้องต้องอุดไหมครับ
ปล่อยหน่อยๆครับปล่อย
ปล่อยหน่อยๆโอ้พอให้มันดูดอากาศเข้าไปเผาไหม้นะครับ
ครับทุกด้านเลยนะ นั่นสี่แยก
อ๋อ อ๋อ ปล่อยไว้ละนิดละหน่อยนะครับ
ครับสี่ด้าน
อ๋อ เพื่อให้
ดูดอากาศ
อากาศมันเข้าไป
ช่วย
ช่วยในการเผาไหม้ อ่าวิธีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลองมั้งครับเดี๋ยวหาตังค์ซื้อถังก่อน
เออสอง
เดี๋ยวหาตังค์ซื้อถังเดี๋ยวจะลองทดลองทำดูครับเพราะว่าช่วงนี้ แก๊ส แก๊สเริ่มแพงแล้วนะครับ แก๊สหุงหุงต้มกำลังแพง อ๋อ ผ้าปิดจมูกไว้พูดไม่ถนัด
ก็ต้องหาของสวนประหยัด
อืม
นี่กิ่งลงมาแต่เรากิ่งน้อยๆก็เอาแต่น้อยๆ
แต่นี่ไม่ยากแล้วเดี๋ยวผมไปหาโชคตัดกิ่งไม้กลางข้างทางเอา
ผสมก่อน
<laughs>
ลองคิดลองถูกกับเป็นกี่เท่า
แล้ว ข้างข้างล่างนี่มีตะแกรงมีอะไรไหมครับ
มันก็ นี่วางตัวสองตัว นี่ แล้วก็เลี้ยงอย่างนี้
อ๋อคือไม่มีตะแกรงไม่มีอะไรนะครับ
ไปเดินนี่
อ๋อ
ไปจะวิ่งนี่
ข้างล่างคือไม่มีตะแกรงเลยประมาณว่าเป็นแต่ตูดถัง
ครับ ขับกวนกวนสองตัว
แล้วก็ อ๋อ
กวนหัวไทย ผมไปก็มาควรบึ้งบึ้งบึ้งอย่างนั้นเลย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะ
อ๋อ คือตอนนี้
ดับ
ข้างล่างไฟน่าจะติดแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมที่จะปิดฝาบนนะครับ ก็จะไว้อย่างนี้เลย
ทิศ
อืม
เป็นของ
ก็
สีด้านเลย
ปล่องอากาศก็จะมีอยู่ทั้งสี่ด้านครับแต่ว่าจะไม่ใหญ่มากนะครับ
มันสมดุล ให้พอดี ให้พอดีก็ตัวบน เท้าไว้อย่าให้มันเกิน
อ๋อให้มันพอดีกับตัวบน
ครับอย่าให้มันลงเกิน
ก็คือประมาณสามสี่ด้านรวมกันแล้วให้เท่ากับปล่องออกด้านบนนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวตอนนั้นครับ
เผื่อมีใครอยากเผาถ่านครับจะได้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่าง แต่คลิปเผาถ่านอาจจะมีเยอะแยะครับแต่วันนี้ผมก็ให้ดูแบบ
ได้ผลแล้วที่
พอได้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ช่องผมอาจจะ ไม่เน้นความรู้มากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวไร้สาระซะมากกว่าอ่าอันนี้ก็ พูดหยอกพูดเอินกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม อุด อุดทางที่เอาไฟเข้านะครับ
เพิ่มมันมันพอดีครับมันโล่งมัน
อ๋อไม่ให้มันรูใหญ่ไปนะครับ คือกะว่า
ครับไม่ได้
ให้พอ พอไฟไม่ดับให้อากาศมันดูด
สมดุล
ไฟขึ้นไป ให้มันเกิดความสมดุลความพอดี
พอดีครับ ได้แล้วแค่นั้น
โอแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็แค่รอเวลา
รอไป
คือพอควันหมดปุ๊บเราก็มาอุด ก็จะอุดทั้งหมดเลยนะครับ ตามรอบฝารอบอะไร
ครับเอาขีดโฟนอุด
อ๋อขี้โคลนอุดรอบๆด้วย เสร็จแล้วก็ปิดรูบน
ครับ
หลังหลังจากที่เราปิดแล้วประมาณ
พรุ่งนี้ครึ่งวันกว่าได้
อ๋อ
มันเย็นแล้วมาจับดูเย็นก็เอาเลย
คือ อย่างสมมุติว่า พอพออุดแล้วนะครับ หลังจากที่ ทำการเผาจนถึงเวลาที่อุดเตาเนี่ย เวลาอุดเนี่ยข้างล่างเราอุดไหมครับ
อุดมา
อ๋ออุดหมดเลยนะครับ อุด
ผมพร้อมกันเลยครับ
เออถมถมข้างล่าง อุดข้างบน
อ่า
จากนั้นก็ครึ่งวัน
พรุ่งนี้
ก็คือประมาณว่าคืนนี้ถ้ามาอุดสักสามทุ่มนี่ คือพรุ่งนี้เช้าก็
พรุ่งนี้ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
ก็ได้
ประมาณว่าพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆก็มาโกยนะครับ
ครับเย็นแล้ว
เอาละเว้ย เอาละเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายมาดูวิธีโกยถ่านกันครับ อ่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ ครึ่งวัน
ครับ
ตอนภาคบ่ายๆเที่ยงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู ตอนโกยถ่านอีกรอบนึงนะครับ
ดูผมพูดที่ตลอดนะ
เดี๋ยวมาดูผลผลิตที่ว่าทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ประมาณถังนึงใช่ไหมครับ
ใช่
ถังหนึ่งคือได้เข่งนี่กับที่กองอยู่นี่ใช่ไหม โอ้ได้เยอะนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อซื้อไปสักถุงนะครับ เดี๋ยวจะไปลอง เอาไว้ทำกับข้าวเตาถ่านดู เข้ากล้องนี้หรอก ฮะ เข้ากล้องเนี่ย ตอนนี้ก็ แพะกำลังรออาหารนะครับ อาหารเย็น อ่า ตอนนี้แพะร้องกันหนักมาก อ่า ตอนนี้กฐินสำหรับแพะมาแล้ว เนี่ยตอนนี้แพะกำลังรออาหารอยู่ครับ ตอนนี้แพะมันไม่สนใจคนมาเดินข้างในแล้ว
อ้าววันนี้
อ่าลุงอายุมากก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ
ป้องกันแล้วครับขึ้น
วันนี้
เกือบลุกไม่ทันอ่ะหกทุ่มพอดี ที่เวลาออกหกทุ่มพอดีขาดสามนาทีเลย อ่า
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยไม่ลงอ่าเอ้ย แน่แน่เลย
โอ้ นี่
เป็นแท่ง
ได้เยอะแน่นอน
เป็นแท่งเลยนะครับ
โอ้เป็นแท่งอย่างดีครับวันนี้
ครับ
โอ
เผลอ้ไม่ได้ นี่แต่ไม่นอนก็อย่างนี้
โอ้ถ่าน
เป็นแท่งดี
ก้อนงามๆ
ครับเป็นแท่งเลย ไม่มีส่วนเลยเรียบร้อย
นี่
ถือว่าได้ดีเลย แต่ทำเป็นแล้วก็ นับ นับโมงนับเวลาได้
เป็นก้อนเป็นแท่งสวยเลยครับเนี่ย
ครับใส่ถุงแบบนี้แหละไม่มือ
ครับ
จะรูปร่างยังไงนะ เป็นก้อนเป็นกิ่งก็เป็นกิ่งเลย
อันนี้ก็จะเป็นของเตาที่แล้วนะครับ ก็ เอามากรอกใส่ถุง เผาถ่านไอเผาถ่านใช้เวลามากแต่ว่า ก็ไม่ต้องนั่งเฝ้าตลอดนะครับเพราะว่าจะมีเวลา พอจุดเตาเสร็จก็สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปตัดกระถินหน่อไม้แพะ
ได้ <coughs>
ตัดกระถินหน่อไม้แพะเสร็จแล้วก็
ไปนาก็มาก็ได้
ไปนากลับมาก็ได้อ่า คือเหมือนกับ เหมือนที่เราใช้เครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับพูดง่ายๆก็คือเอาไปใส่ถังปุ๊บแล้วก็กดปุ่มแล้วก็รอเวลา ถ้าถ้าเราไม่ลืมเวลาเราก็จะได้ถ่านงามๆนะครับ ไว้บรรจุถุงขาย
อย่าลืมทีเดียว
ถ้าลืมเวลาเมื่อไหร่ เป็นขี้เถ้าหมด <laughs> อันนี้ก็ยี่สิบบาทแล้วนะครับ
สามถุงครึ่ง
ประมาณว่าเผาถังนึงก็ ร้อยหนึ่ง
สี่ถุง
สามถุงกว่าสี่ถุงครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ยลองให้หยังกันเนาะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า